โอเค อันนี้นะครับ discover หรือ เดี๋ยวเอาแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดครูหานสอนเสร็จไวนักเรียนจะได้มีเวลาพักไง หมายถึงว่าเสร็จทุกบทเนี่ย ดูว่ามีเวลาเตรียมตัวสอบ ห้องนี้ใครยังไม่ส่งการบ้านบ้าง สารภาพมา โอเค ใครไม่ส่งฟ้องแม่ฮะ โอเคนะครับ ข้อหนึ่งช่วยกันตอบคำถามหน่อย Discover หรือ Discovery แพรวามาเขียนดิ เดี๋ยวครูหันจะเรียกมาเขียนนะ จะได้มีลายมือนักเรียนหลายๆคน มันจะอยู่เป็น10 ปี
อันนี้เหรอครูค่ะ
จากข้อหนึ่ง
เขียนว่าสวยจัง
<laughs> อันนี้ทำโดยเด็กเนิร์ดแพรวาข้อสอง เฮ้ยทำหมดเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อนเขาไม่ได้ทำ โอเค อยู่เป็น10 ปี <laughs> อ้าวอายุ ข้อสามข้อสามแปลว่าอะไร Music at the concert
นี่เหรอครู
อะไรนะ
Excited.
Excited นะครับ เขียนโดย คุณหญิงพลอย โอเค ข้อสี่ There is จุดจุดจุด everywhere
Excitement.
Excitement ก็คือมีความสนุกสนานร่าเริงนะครับ อ้าวคนต่อไป
ไอทีไปเลย
อ้าว ครูไหม
ไปโชว์ลายมืออันสวย
คนนี้คนที่ใส่แว่นเนี่ย
พี่ตา
ทุกคนใส่แว่นหมดเลย ขอโทษผมหาเรื่อง หนูเชิญเลยข้อหก หนูเลื่อน หน้าจอขึ้นไป แล้วก็ liquefy กับ liquid liquefy มีคนอ่าน liquefy มาจากประเทศไหนเนี่ย To liquefy แปลว่าเป็น verb ทำให้มันเหลวจากข้อ 6 must drink a lot of liquid นะครับ ดื่มน้ำเยอะๆจะดี โอเค โอเคขอบใจมากเนี่ย เดี๋ยวครูหัดจะเรียกมาเขียนเรื่อยๆนะ เบื่ออะไรมือตัวเองแล้ว Coffee is popular in America, the world most popular drink, bad for your health. เอาคนนี้มานั่งทำดิเอา
เอาผู้หาขี้เกียจ
ให้มีส่วนร่วมหมานักเรียน หนูวงตามที่เพื่อนบอกข้อหนึ่งตอบเลยนะ ข้อ B ข้อสอง One story was a young man discover in Ethiopia. People discover coffee จ้ะ
อื
ข้อ A ถูกนะ
ม
ข้อสาม Coffee has
Been popular in
สี่
ก็เป็นข้อ B มี popular นิยมในเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ข้อสี่ been popular in history นักเรียนมีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ หมดแล้ว อ้าว ขอเชิญ โอปอ เชิญมานั่ง <laughs> นั่งเลย วันนี้ดีมากเลยรู้สึกดีให้นักเรียนช่วยทำ
อะไรวะ
One information เฮ้ย อันนี้มีคำหนึ่งผิด ข้อหนึ่งตรงไหนผิดรู้ป่ะ
อ่า
คนเยอรมันมันเรียกกาแฟว่าอะไร
ไหนอะ
คาฟี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะ
อ่านไม่ออก คาฟี่
Kaffee โอเค
เคเฟ่
Kaffee K K A W F
K A
แล้วก็ W E โอปอลหนูก็เขียนยาว The German name of coffee is Kaffee
แป๊บนึงนะ มันใหญ่ไปอ่ะ
ผมอ่านก็ มั่วๆ Kaffee อะไรนะ ประมาณเที่ยงคืน วันเที่ยงคืน โอเค
อ่ะ
ข้อสอง people
ปุ๊บ
ขยายมันพอดีขยายอีกจาก people of Sweden drink 4 cups of coffee a day
ก็ต้องเขียนมัน
คำไหนผิดเฮ้ยโอปอนั่งก่อน
โอ้โห
อยู่เลยมือสวยทำไป5 ข้อเลย
โค
Five.
เอาคะแนนมาเลย10 คะแนน
โอเค ต่อไปเพื่อนโอปอนะ โอเค
Five.
คำไหนผิด
Four.
โอต้องเป็นอะไร
Five.
นี่ยังไม่จ่ายโอเคถูกต้อง ต้องเป็นไฟนะ โอเค
แป๊บนึงนะ
อีกแค่ 2 อาทิตย์
อื ม
When the goat ate the coffee plants, they could sleep well at that night.
หึ
ตรงไหนผิด ตรงไหนผิด
In
ต้องเป็นอะไรนะ
คุณต้องเป็น
จริ
ตรงไหนจ๊ะ
คุณ
งๆที่รักพูดถูกแล้วล่ะกูผ่านทำเป็นก็ดู
อ้าว
โหเอ้ย
จริงถูกต้องต้องเป็นพุดเดิ้ล ก็ไอ้ให้อยู่เถียงกันไง
โอ้
วันนี้เอามาสองกล้องเลยเดี๋ยวเอาสองกล้องให้พวกยูเล่นเลย
อะไรอ่ะ
ผู้ผ่านเอามาสองกล้องไอ้รูปผู้ผ่านยังก็ถ่ายเอาออกมาไม่ได้ ยังอยู่เลยเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาออกมา อันนี้กล้องหนึ่ง แล้วอีกกล้องนึงคือวีโอแบบไอ้กล้องนั้นละ เดี๋ยวไอ้ให้ยูเล่นเลย
อืม
เป็นขนมไปเลยนะ เขาให้มาฟรี เฮ้ยไอ้ไม่รวยหรอก คนให้รวย
ไม่จริง
โอ้ย โอปอ
โอ้ย
ทำข้อต่อไป the word coffee come from German word
เอา เอายัง The word
คำไหนผิด
coffee เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เขาบอกว่าคำว่ากาแฟมาจากประเทศอะไร
อะไรอ่ะ อ๋อ
มาจากเยอรมันจริงเหรอ
ไม่อ่ะ
มาจากอะไรอัสลามอะลัยกุมอะไรบอกว่ามาจากประเทศอะไร อ๋อ
แป๊บนึงนะ
ผู้อ่านพูดภาษาอาหรับครับ มาจากประเทศ
อาราบิก
หนู
อาราบิก
หนูมานั่งเขียนนี่เลยโอเค
อาราบิก
ไม่เป็นไรเขียนได้ ก็
ไม่มันมาจาก
the word อันนี้คำฟองเลยนะ
อา
อาระเบีย หนูเขียนเนี่ยหนูเขียนนี้เขียน
อ้าว
เอาโอปอเสร็จยัง
ยัง
โอ้เดี๋ยวคนนี้คนต่อไปเอาโอปอเขียนก่อน
อ้าว โอ้โห
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
ให้กุย
เดี๋ยวครูหันจะเรียกมาทุกคนเลยนะแต่ว่า ก็พยายามไม่ได้ไงกล้าแสดงออกแค่นั้นเองครูหัน ไม่ได้ขี้เกียจหรอก
Come from อะไรอ่ะเต็ง
อาราบิก
Come from Arabia A R A B I A Arabia อาระเบียก็คือซาอุอิรักอิหร่านคูเวต เยเมน นะครับ ข้อ5โย
อืม
เอ้ยวอเตอร์ drank 60 cups of coffee every day
ฮะ
ต้องเปลี่ยนไปแล้ว
ซูมเข้าหรือออก
72.
จาก
กดติดนะ
72
72
จาก เป็น 72 เพราะ โอ้มันมีข้อเดียวเดี๋ยว ให้คน
เออถ้าคนอื่นนะครูอ่านนะ
เดี๋ยวให้คนนี้ทำแบบหัดอื่น
อ้าว
ยูซัดไปเลยให้จบแบบหัดนี้เลยฝีมืออยู่
ครูอ่าน ครูต้อง
มันจะอยู่อย่างนี้เป็น10 ปีเพราะอยู่ใน YouTube
ครูต้องให้ขนมหนูแล้วนะ
นะ
มินิคอฟฟี่ช็อป
Many coffee shops also give customer free coffee.
คุกกี้ คุกกี้
เมื่อฟรีอะไรต้องเป็นฟรีอะไร จ้ะ
ไม่รู้อะห้าไวไฟ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ นี่ค่ะ
ใครมีคำถามไหม ป้าแม่มีคำถามไหมแม่จะบอก
มี
เอาคนนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้เล่น เอ้ยออกทั้งสอง unit อ่ะ
อ่ะเสร็จแล้ว
เราเรียน3 unit ใช่ไหม ออก3 unit นะ unit ที่1ก็คือ unit 4 reading ที่2แล้วก็ unit ที่5 reading ที่1 reading ที่2หนูก็จะว่าเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย เออนั่นแหละขอบใจมากโอปอโอ้โหอะไรมึงสวยปิ๊งครับ
ขนมหนูนะ
โอเคโอเค ทุกอย่างต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ต่อไปเดี๋ยวครูหันเรียกคนที่ครูหัน อันนั้น บอกไว้แล้ว โอเค <laughs> โอเค อันนี้ก็คือ it pronoun โห อันนี้ค่อนข้างง่าย นี่กี่โมงเนี่ย อุ้ย วิชานี้happy มาก เหลือเวลาอีก3 นาที อันนี้ก็คือใช้สรรพนามแทนนะครับ it and them. People all over the world drink coffee. It ก็คือแทน coffee. His goat ก็คือ them them ก็แทน goat นะครับ
ไม่ทิ้ง
อันนี้ love coffee อ่ะ หนูมาช่วยเขียนอันเนี้ย thank you หนูก็ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น coffee ก็เปลี่ยนเป็น it แล้วหนูก็ลอกทั้งประโยคอ่ะเกิดเป็นของงานแล้ว iPad
เอากลับบ้าน
Jack love coffee. He drinks it นะครับ
คลิปเดี๋ยวมันก็ร่วง
คำไหนที่มันซ้ำอะดูว่าใช้สรรพนามแทน นะนักเรียน Every morning โอเค ข้อ2 I can't drink coffee at night ข้อนี้จะเป็นอะไร อ่านนี้อ่านประโยคนี้
มี
It keeps me awake. โอเค จบประมาณนี้ก็พอแล้วนะ โอเค I usually have coffee with milk. Sometimes I have coffee with sweet. นี่คือว่าอะไร แบบผ่านง่ายๆ Coffee มันซ้ำอยู่ก็เปลี่ยน coffee เป็น it นะ แค่นั้นเอง ไม่ได้จำหลักเหล่านี้เอาไว้ไปเขียนหนังสือนะ ถ้าพูด coffee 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 มันจะเหมือนเด็ก ซ้ำกันเกินไป คิดดูกล้องนี้ดีไหม อันนี้สวยกว่าอีกเหรอเออกูอ่านให้สองกล้องเนี้ย ห้องอื่นเล่นอ่ะ นักเรียนก็ลงความเห็นว่ากล้องนี้มันชอบกล้องนี้ โอเค นักเรียนก็ดูเพื่อนเขียนแล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนเขียนผิดนักเรียนก็ทักท้วงได้ ครูห่านปล่อยแล้ว จบไอ้นี่พอแล้ว ใหญ่มาก แต่ที่ไหน มันมีข้อหนึ่งข้อมีข้อหรือว่าข้อห้ามีว่า ขึ้น
ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้ว
ทิป
โอเคจ้ะเอาแค่นี้จบ
ของสเปน
Thank you ขอบคุณมากครับ
ของสเปน ไม่ได้เอามา
โอเคจบแค่นี้นะวันนี้
เย้ต้องส่ง
เรียนมากก็เปลืองไฟฮะ
วันนี้ต้องส่ง
เฮ้ยอันนี้ AHW นะ อันนี้ก็คือเป็นงานที่ครูหันไม่ตรวจ อยู่จะเก็บไว้ก็ได้
ไม่ส่ง
แต่ว่างานใครที่ลายมือสวยๆครูหันจะเก็บไว้ไปลงใน YouTube นะ ครูหันบอกก่อน
ก็ไม่
เดี๋ยวจะบอกชื่อแล้วก็ครูหันจะไปเก็บในนั้นอะไปลงใน YouTube นะ จะบอกชื่อนักเรียนว่านักเรียนคนไหน คนไหนได้ลงคนนั้นก็จะได้คะแนนเพิ่ม
ไม่เกี่ยว
<laughs> อะไรวะ ก็ให้กำลังใจไง
แล้วคนที่ไม่ได้
คนที่ไม่ได้ก็ได้อย่างอื่นแทน
ได้ขนม
ได้ขนมแทนรางวัลปลอบใจ ฮะ
อะไรอ่ะ
แฟนคืออะไร
จริงเหรอ โอ้ย เดี๋ยวหินจะเดิน
<laughs>
เยี่ยม
จะมาถ่ายมองไม่เห็นหลบ
เอาจ้าจ้าจ้า
ใช้คำว่าหลบ
โอ้โหดุมากเลยอันนี้ ใครอ่ะ <laughs> ว่าอันนี้มันซูมไกลซูมใกล้ได้ AHW นะ อันนี้ขึ้นป้ายไว้ AHW เป็นงานที่ครูหันไม่ตรวจ
หน้าแดง เจ็บอะไร
เป็นหมดเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันไวมากเลย ครูหันชาร์จเต็มมาเนี่ย ยังเอารูปออกไม่เป็นเลย น่ากุ้มใจจริงๆนะ โอเคครูหันปิดกล้องแล้ว แล้วเดี๋ยว